ก็เทศติด
ชุดนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่คล่อง
แล้วแม่งหลอกยันคนดู เขาเชื่อมึงหมดเลยนะแต่กูไม่เชื่อ
มายากลนะพี่จะมาจับผิดทำไม เนี่ยเนี่ยอย่างนี้มีใครเห็นแล้วเวลาจะเรียกก็ปุ๊บมา
สมัยก่อนมันเล่นเร็วไง มันก็ไม่เป็นไร สมัยนี้มันแก่ก็งอมากกว่าจะนิ้ว
แก
โอ้โหเหี้ย มันก็งอไม่ได้สิเนี่ยสมัยหนุ่มๆมันเร็วนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยสมัยนี้พอแก่แล้วปั๊บเนี่ยนิ้วมันก็สั่นเลย
ช้าช้าหน่อยช้า
นิ้วก็นิ้วก็ล็อกด้วยทีนี้ไปกันใหญ่เลยหน้ามืด
พี่แรกต้องฝึกนิ้วนะข้างในก็มีจักสารไม่ทันไม่ได้งานโดนตีด้วย
ชุดนี้ชุดดอกไม้พิศวงนะฮะเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับดอกไม้นับหนึ่ง นับสอง นับสามจะเกิดอะไรโอ้โห ขึ้นแทบไม่ทัน <laughs> ดอกไม้พิศวง นะฮะจากก้านเฉยๆสามารถเสกให้เป็นดอกไม้แดงๆได้สุดยอดจริงๆชุดนี้ต้องฝึกต้องฝนนะฮะไม่ใช่ว่าใครจะเล่นก็เล่นได้นะครับ นะต้องฝึกต้องฝนนะครับผม มันต้องฝึกพี่มันต้องฝึก มัน มัน มัน
เอ๊ะ เอ๊ะ เชือกมันหย่อนเชือกมันหย่อน
โอ้โห ใครเคาะประตูห้างไปดูได้ใครมา อย่าไปเปิดเขา และชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ถือว่าสุดยอดมากชุดนี้นะเป็นชุดที่แบบไปเล่นแล้วแบบ close up ใกล้ๆได้เลยครับคุณเชื่อไหมครับว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไอ้บุ๋มเขาจะเอามาเล่นกลแดกแม่งทั้งหมดเลยเวน เขาจะเอามาเล่นกล
นึกว่ารู้ว่าผมคอแห้ง
โอ้โหแปลว่าไง
เห็นยื่นมานึกว่าใจดีอะ
เออเขาให้ถือไว้ไอ้เวน และชุด
คอ
จะนัดอะไรกันหนักหนาเนี่ย คุณเชื่อไหมฮะว่าหนังสือพิมพ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยบางทีที่เขาเล่นเล่นกันเนี่ยบางทีไม่ใช่การตัดต่อนะฮะเวลาเล่นในโซเชียลแต่นี่เล่นกันจริงๆอ่ะนัดอีกแล้ว แม่งเออไปซ้อมมังลากวะ แต่เวลาเล่นเนี่ยเล่นเห็นเห็นเลยหนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี่ยถ้าโดนน้ำคุณว่าขาดไหม
ขาดครับ
คุณว่าเปียก
เปียกครับ
แต่นี่เป็นความสามารถของเขาหนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี่ยเทน้ำใส่ไปน้ำไม่มีหยด หายไปเลยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับยังไงมันก็ต้องเปียก
อ้าวคุณรอดูนะฮะ ดูนะฮะนี่หนังสือพิมพ์ธรรมดาที่เราคลี่ให้ดูเลยนะฮะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับพับหนังสือพิมพ์เป็นสี่ส่วนนะครับผม เอาน้ำมาไอ้ผม
อ่าขอน้ำหน่อยฮะ
เฮ้ย แดกไปทั้งหมด
โอ้เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกลอกใส่เข้าไปยังไงก็เปียก
ดูนะฮะ เยอะมาหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นนะเดี๋ยวจะให้เห็นกันทั่วๆเลยครับกล้องถ่ายไปเลยนะฮะอันนี้เป็นการเล่นแบบ close up นะครับเล่นแบบใกล้ชิดเลย เทหนังสือพิมพ์กลับหัวน้ำไม่หยดไม่ไหลนะครับจับตาดูดีนับหนึ่ง นับสอง นับสามเป็นไงฮะ สูงสูงครับไม่มี
โอ้ โอ้โห ไอ้ลอก ไหนไหนมึงบอกไม่ไหลไงฮะไอ้เหี้ยนั่นท่อประปาแตกวะน่ะ
ไอ้เหี้ยมาเป็นเพลง บี จี เลยสัตว์
อะไร
ไอสตาร์ทอโจ
อ๋อ
อะไร
หาหาอะไรเหรอเธอแหละ
ถุงพลาสติกอะ
นี่ รูนี่
มันต้องเอามาซ่อนไว้ในนี้
อ่ะไม่รู้กูกูไม่รู้
แล้วมึงไปหยิบออกทำไมอ่ะ
ก็เห็นหนังสือพิมพ์แล้วมันถุงพลาสติกอยู่กูก็หัวกันดิไม่เกี่ยวไม่ได้คิดว่ามึงจะเล่นมุกนี้เกี่ยกูจะห่อขนมจีนให้มึงไง โถ่จะใครจะไปรู้วะ
บอกเขาที่หลังงานเท่าแก่คนนี้เราไม่มาเล่นดีกว่า
เจ้าของ
ให้แม่งไม่มีงานไปเลยทั้งเดือน
อ๋อ
เจ้าของห้างโคตรซนเลย
อ๋ออ๋อ ต้องใส่ไว้ในนี้
ในทีนี้
อ๋อแล้วน้ำก็จะอยู่ในนี้
เขาจะเอาน้ำเทใส่นี่เออ
นี่เจ้าของเลยนะ
ฮะ
เจ้าของเลย
เจ้าของห้าง
เจ้าของห้างเฮียเลยมีแต่ร้านขนมจีนเฮีย เอาชุดอื่นเอาชุดอื่น
เดี๋ยวก่อนเอาพวกกูนี่มาเล่นตลกแลกขนมจีนเหรอ
เอาที่เขาจับไม่ได้เอาชุดที่เขาจับไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรตัวแรกเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวมีให้เอาที่เบอร์ให้
เออเอาที่เอาที่เขาจับไม่ได้อะ เพราะว่าทนายเราเก่งไม่มีใครจับเราได้อยู่แล้วและชุดต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติจับตาดูให้ดีครับชุดนี้คือชุดผ้าสามสีผ้าจะมีทั้งหมดสีขาวสีแดงสีน้ำเงินนะครับอยู่ในหลอดพลาสติกสีใสๆอย่างนี้ นี่นะครับผ้าทั้งหมดมีสามผืนนะครับสีขาว สีแดงและ สีน้ำเงินนะฮะ เราจะเอาครับผ้าสีขาวนะครับส่งให้กับผู้แสดงนะครับ คุยกันอย่างเงี้ยคุยกันอย่างเงี้ย
ขยันคุยกันนะ
เออเอาผ้าสีขาวนะครับใส่ไปในกระบอกใสๆสีขาวนี่ และเอาผ้าผืนที่สองสีแดงยัดใส่ลงไป อย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็น นะครับตอนนี้ก็ผ้าสีแดงนะครับยัดลงไปนะฮะ และผ้าผืนสุดท้ายนะครับ สีน้ำเงิน ไอตัวนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะพี่ แม่งเข้ามามั่วตั้งแต่ออฟแอปทีแรกแล้ว ผ้าผืนที่สามสีน้ำเงินใส่ลงไปในกระบอกสีขาวจับตาดูให้ดีอะไรจะเกิดขึ้นบนผืนเวทีแห่งนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียตอนนี้ผ้าสามผืนอยู่ในหลอด จับตาดูดีนับหนึ่ง นับสองนับสาม เป็นยังไงครับถูกใจปรบมือ ชุดนี้ใช้เวลาเรียนเก้าปีนะครับที่
เอาหนังสติ๊กมาลอยไว้ทัน อะไรของมึงเนี่ยถั่วแระเนี่ยมึง เอาที่แบบว่าจับไม่ได้เลยได้ไหมเล่นง่ายๆหน่อยได้ไหม
โอ้
ไอ้หลุยมึงเคลียร์เจ้าของห้างเนี่ย
มึงไปมึงไปเคลียร์นักมายากลมึงเถอะ
ยังไงเนี่ย และชุดนี้
เล่น
ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดพิเศษมากชุดนี้นะครับการแสดงคุณดูนะครับผ้านี่นะครับจะเป็นผ้าธรรมดาธรรมดา
ยังไงฮะ ใส่น้ำลงไปแล้วไม่เปียก
นั่นมันหนังสือพิมพ์ไอ้เหี้ย
เอา
ด้านหน้าด้านหลังไม่มีอะไรซ่อนอยู่นี่เป็นผ้าธรรมดานะครับดูให้ดีนะเอาคุณรับแอปคุณดูให้ดีนะฮะผ้าไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เราจะจับผ้านะครับ เป็นสี่มุมนะครับผมนะครับข้างล่างเนี่ยจะทำให้เหมือนเป็นกระเช้านะฮะเพื่อจะเอาสิ่งของใส่แล้วเราก็จะช่วงนี้พบกับลิซ่า
อ๋อ
และสุดยอดบริกรนะครับฟิลิปและลิซ่า เป็นการโชว์ที่ตื่นเต้นระหว่างฟิลิปกับลิซ่า ฟิลิปและ ลิ ซ่า ที่หลังไปหยิบไวๆแล้วตีเลยได้ตีเลยดูนะครับ ดอกไม้สีเหลืองดอกที่หนึ่งใส่ลงไปในผ้า ดอกที่สองใส่ลงไปในผ้าดอกที่สามใส่ลงไปในผ้าดอกไม้ดอกที่สี่ใส่ลงไปผ้าและดอกสุดท้ายนะครับใส่ลงไปในผ้าแล้วจับตาที่ดีนะครับว่าในผ้านี้จะกลายเป็นอะไรจะเป็นนกพิราบหรือเป็นกระต่ายนับหนึ่งนับสอง นับสามดอกไม้หายไปแล้วนะครับผู้แสดงจะนำผ้าไปคลุมที่ก้านดอกไม้จับตาดูดีนับหนึ่งนับสองนับสามกลายเป็นดอกไม้ห้าสีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ โอ้โห โคตร perfect เลย แม่ง
มันต้องอย่างนี้ถั่วแล้ว
เนี่ย
ใช่มันต้องเล่นอย่างนี้
เวลาเล่นมันต้องอย่างนี้จะได้โชว์เขาได้ไอ้ควายไม่ใช่เล่นอย่างกระโถ
เจ้าของห้างชอบ
อ่า
เจ้าของห้างชอบ อ่า มอบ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 
โอ้ โอ้โห
แม่ง ลงที่เดิมตลอด
แล้วเสือกเสือก
มึงไม่ย้ายที่บ้างไรเตี้ยแล้วอายุกูขนาดนี้กระหม่อมก็บางลง
แม่ง
พ่อที่คออยู่ที่เดิมไอ้หน้ามืด
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นว่ะอะไรอะลอก
อ่า อันนี้ชื่อชุดว่าตะเกียบ <laughs> กูไม่เคยเห็นไหม
เออ
กูว่าภาคไม่ถูกอ๋อตะเกียบแทงคอ
อ๋ออ๋อ
คุณดูแล้วตะเกียบแข็งๆเนี่ยถ้าแทงคอเนี่ยคุณว่าคอทะลุไหม
เฮ้ยทะลุมันยังไม่ทะลุก็เจ็บอะ
เดี๋ยวคุณดูก่อนนี่ตะเกียบตะเกียบจริงนะ
เออ
นี่ตะเกียบจริงนะ
โอ้ยอันนี้จริงนะฮะทดสอบได้จริง
อ่ะ จริงนะแล้วคุณไปไปเช็คคอเนี่ยตะคอจริงเปล่า
โอ้ยเจ็บ เอออันนี้คอคอพลาสติกป่ะฮะ
คอจริงคอจริง เอาตะเกียบนะและปัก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 โอ้โห
เขาทำได้เหรอ
คุณดูเลยฮะชุดนี้ จับตาดูให้ดีนะครับ ชุดตะเกียบแทงคอ
แล้ว
น้องๆหนูๆดูอย่างเดียวนะครับห้ามนำไปเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับถ้าจะแทงใช้มีดนะครับอย่าไปใช้ตะเกียบนะฮะอ๋อ
มันไม่ได้
นับ
มึงเป็นอะไร
เสียว
อีควายกลัวไม่ไปอยู่ตรงนู้นเลยไปยืนตรงนู้นเลย เออยืนตรงนู้นเลยอยู่ไกลๆจะได้ไม่เห็นโอเค
โอ้ยแม่งเสียวกูหัวหน้ากลัวมึงมึงก็น่ากลัวกับมันอยู่ได้เหี้ย แม่งร้องซะเสียว
จับตาดูดี
เหี้ยเอ้ย
นับหนึ่ง นับสอง นับ
เดี๋ยว มึงเป็นอะไรกู นี่มึงไปไกลมึงไปไกลแล้วแบบ
นี่อีสัตว์มึงไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเพราะในห้างเนี้ยไม่มีอะไรน่ากลัวกับมึงอีกแล้ว
ไปเลยมึงไปไกลแล้วไปไปมึงไปไกลๆดิ
ไป เอาละครับจับตาดีๆชุดตะเกียบแทงคอ ว่าเสียวทุกเสี้ยวนาทีนับยัง
เล่นไวๆหน่อยจ๊อบรอแล้วอยู่
จับตาดูดีครับ ตะเกียบแทงคอนับหนึ่ง
ไอ้ ไอ้
มึงเป็นอะไร
มึงเหยียบตีนกูหาพ่อไงนะ เหี้ยนี่
ก็เด็ก
โอ้
เด็กมันจะถ่ายไปที่เกะกะ
ก็ถ่ายก็ยืนถ่ายที่อื่นสิเที่ยวเหยียบตีนกูดิ โอ้โหถึงว่ากันมาเจ็บ
เฮ้ยตะเกียบจะได้แทงมันแล้วกูรอดูอยู่เนี่ย
จับตาดูดินับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เฮ้ย
เป็นไงพี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงพี่ อึ้งดิ
เด็ก
ฮะ
ฮะ
เด็กเด็ก
พี่เป็ด
ทำไมอ่ะ
เด็กเด็กอันเดียว
เฮ้ย จริงเหรอพี่
วิ่งแล้วมัน
จะทำเพิ่งเหรอ
ตังค์แม่งก็ไม่ให้ไอ้เหี้ยดูดิมันส่งให้แต่ใหม่
อ้าว
โคตรเที่ยวเลยอะ
จับตาดูดิเมื่อกี้แค่ตะเกียบอันเดียวแล้วต่อไปนี้นะครับตะเกียบห้าอันโอ้โห นับหนึ่ง
ชมครับ
นับสอง
แบมือแล้วก็ตบเลย
พี่คิดอะไรอ่ะ คิดอะไรในใจวะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยเฮ้ย นี่ถ้ากูไม่นึกถึง
อันนี้อันนี้เราไม่เคยเล่น
ถ้ากูไม่นึกถึงพระครูบานี่เชี่ยป่านนี้ทะลุคอกูทะลุแล้ว โอ้โชคดีโชคดี
นี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
คดีวัดยังไม่จบนี่จะพยายามฆ่าอีกแล้วเหรอเนี่ย งามไส้คอทะลุมาตำรวจมา
ดีนะพี่เป็ดก็นึกถึงครูบาพวกพี่ที่ชอบนึกถึงพระกันเนอะ เนอะ
พี่อะไร
ไม่ก็ดีแล้วไงก็นึกถึงพระทำไมอ่ะชุดต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติและชุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยจับตาดูใช่ป่ะพี่อ๋อใช่นะ
ชุดสุดท้ายละ
ชุดนี้นะครับ ชามก๋วยเตี๋ยวเขย่าปัตตภี ดูนะครับนี่คือชามก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นชามธรรมดานะครับที่หาซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ยเป็นชามตาไก่ธรรมดา
เฮ้ย เป็นชามมายากล
แล้วดูโหไปแม่งซะไกลเลย มันขามัน อ๋อมึงจะยืนตรงนั้น ก็บอกมันก็ได้ มาตรงนี้ ฮะ ขอเหยียบไปนิดนึงเหยียบไปนิดนึง โอเคไหมฮะโอเค องศาไม่ได้ผมองศาไม่ถอยไปหน่อยครับคุณพี่โทษทีนะฮะองศาไม่ได้นะครับ ซ้ายนิดซ้ายนิดซ้ายของของของใครอ่ะ
โอเคบุ๋ม กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไป
อ้าวมันก็อุตส่าห์ขยับให้
มันไกลไปแล้ว
ไกลไปไกลไป
ศัตรูรอบด้านพี่เนี่ย เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้มานี่เฮียใกล้ๆหน่อย ดวงเขายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ ดูนะครับนะครับนี่ชามหนึ่งใบนะครับนะครับจะโยนนะพื้นเวทีนี่มันมันมันแบบว่า เออเลดรูมมันเตี้ยไปนิดนึงนะฮะความจริงมันต้องสูงๆนะเพราะเราเล่นเราโยนนะครับสิบเมตรยี่สิบเมตรเลยนะโอเคแล้วใบที่สอง ควงลอดแขนลอดขาปากขาไขว้หลังอ๋อไม่ได้เดี๋ยวแตก มาเลยครับ สามใบผ่านไปและใบสุดท้ายนี่คือใบที่สี่จับตาดูให้ดีนะครับถูกใจตบมือนะครับ และชุดต่อไปชุดนี้ถือว่ามหัศจรรย์มากนะครับ
เขาจะทำอะไรฮะ
เราจะเอาชามนะครับสามใบนะครับวางไว้ที่เท้านะครับผมแล้วเอาใบเดียวเนี่ยวางไว้บนหัว
เอ๊ะใช่ฮะถูกถูก
เอาถูกใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ไม่ถูกแล้ว
อันไหนอะ
อ๋อคุณประกาศผิดฮะ
นะฮะ
คือเขาจะเอา
สาม
นะฮะชามหนึ่งใบ
ครับ
วางไว้ที่เท้า
เออ
นะครับฮะอันนี้หัวอ๋อ
นี่หัวอ๋อหัว
โอเคแล้วก็เอาอีกสามใบ วางไว้ที่หัวนี่ อันไหนวะ
อืมหนึ่งใบ
ไว้ไหน
หนึ่งใบวางไว้ที่เท้า
เออแล้วสามใบ
นี่ อีกสามใบวางไว้บนหัวแม่เท้า
อ๋อครับหัวแม่เท้า
เขา
เอาหัวพี่อ่ะโอเคโอเคหัวพี่เขา
จับตาดูดีครับเราจะใช้นะครับชามหนึ่งใบนะครับวางไว้ที่เท้าและสามใบวางไว้หัวพอนับหนึ่งสองสามเราจะใช้เท้านะครับโยนชามหนึ่งใบมาซ้อนกันบนหัวนะครับที่มีชามสามใบจับตาดูดีนับหนึ่งนับสอง นับสามฮะ
เอาออกไป
ฮะ
เอาออกใบหนึ่ง
ไอ้ผมเขาทำอะไร
มันนั่งในส้วมเลยเมื่อกี้ อ๋อกลิ่นเหมือนขี้แมว
โอเคยัง เอาละครับเราใช้ชามหนึ่งใบนะครับโดยวางที่เท้าและใช้เท้าโยนนะครับไปซ้อนกันกับชามสองใบที่อยู่บนหัวจับตาดูดินับหนึ่งนับสองนับสามโยนเอา อะไรกัน
พี่ทำอะไรฮะ
เอาออกอีกใบหนึ่ง
อะไรนะ
มึงนี่เป็นคนครอบรอบจริงไอ้หลุย
รอบคอบ
ตอนนี้นะครับบนหัวมีชามใบหนึ่งที่เท้ามีชามใบหนึ่งจะใช้ชามหนึ่งใบคือเท้านะครับโยนไปซ้อนกันอยู่บนหัวนะครับจับตาดูดีนับหนึ่ง นับสองนับสาม เออ นับหนึ่งนับสองนับสาม เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
ไม่มีเลยเหรอครับไม่มีใครลุกขึ้นมาเตะกันเลยเหรอครับ
ไม่มีไม่มีใจเย็นบางทีบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะที่แจ็คกระบุ๋มลงไปโยนเมื่อกี้เนี่ย
เอาไม่มีนะ อ่ะ
คุณซักซ้อมกันมาดีหรือเปล่า
อันนี้อาจจะซักซ้อมกันมาอันนี้ผมแทนท่านผู้ชมเลย
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วคนอื่นได้ไหมล่ะถ้าไม่ใช่พวกเราอะ
คุณกล้าฮะคุณกล้าป่ะล่ะ
กลัวกล้าอยู่แล้ว
เออเฮ้ยกล้าป่ะ คนหนึ่งผม
อ่ะคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะหาว่า
ไอ้บุ๋มโอ้
โอ ยเฮีย้
ย
เอาคนอื่น
มึง มึงชอบอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าให้ไปเล่นที่บ้านเลย
เออ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
ผู้หญิง
เอาเอาผู้หญิงที่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆหน่อย คนคนไหนมีโต๊ะเสื้อผ้ามีเตียงมีตู้เอามาเลย
อ๋อเดี๋ยวซีพี่เจ้าอ่ะ
คนหนึ่ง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 
เอาที่มีเฟอร์นิเจอร์หน่อยดิ
ที่มีเฟอร์นิเจอร์คนไหนมีเตียงโต๊ะตู้เสื้อผ้ามึงเอามาเลย
ไม่ใช่ไม่
เออได้ได้มาเถอะ
โอเคโอเค
เอาแหละได้ได้
มา
เอาคนนู้นก็เลยพี่คนนั้นดีกว่าอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเป็นร่างทรงนาจามึงอย่าไปยุ่งกับเขา
นาแม่มึงดิ
เอาไม่รู้เห็นอย่างนี้ไงนี่เขาไม่ได้เอาห่วงห่วงห่วงกับล้อไฟมานะ
มันไม่ใช่ อาจารย์ครับเชิญครับขอเสียงตบมือให้คุณพี่หน่อยครับเชิญครับ อ่า ไม่ไม่ใช่มานี้พี่มานี้ครับเชิญตรงนี้
อะไรนะ
ที่จะนั้นไอ้อย่าไปทะลึ่งกับพี่ครับ เจ๊เชิญตรงนี้ครับโอเคครับโอเคอาจารย์เขาชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกหมีค่ะ
ชื่อพี่ลูกหมีนะครับโอเค
ชื่อลูกหมีน้องแบร์น้องแบร์
นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่โยนดูที่เขาทำแบบเมื่อกี้ไหมฮะ
โอ้ใส่เสื้อก็ลูกหมีหลุยดูดิ
อ่าครับผม
หมีหมีทั้งตัว
ครับผม
แผลแผลที่เข่าได้ไปกัดกับหมี
ไม่ไม่อ่าโอเคเบาหวานขึ้นนะฮะเขา อ๋อไม่ใช่นะ
ไหนหมี
นี่ไง
โอเค
กูไม่เห็นเลย
เดี๋ยว
อืม
อืม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวยัง พี่ต้องโยนดีๆนะมันมันจะมีเทคนิคการโยนคือพี่ต้องโยน เอ่อถ้าผู้ชายจะเข้าใจคือทอยเส้น
อ่ามันจะค่อยๆหยอดเหมือนหยอดอะค่อยๆโยนโยนเงี้ย
โยนโยนให้โด่งๆนี้นะแล้วพี่ลองตั้งท่าเนี้ยย่อตัวนิดนึง
ยังยัง
ย่อไม่จะอันนั้นป่าครับอย่าตลกเจ๊เดี๋ยว
เฮ้ยลุย
เดี๋ยวโทษครับเจ๊ อ่าดีๆนะเพราะนี่ชามนี่เป็น
ไอ้เลย
เออเทียบ
ไอ้เลยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้เฮียเนี่ยคดียังไม่
อะ
เริ่มเลยนะ
เออได้ได้ได้
มึงก่อขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
ครับผมอ่ะพี่ทำท่าอย่างนี้ครับโยน แล้วทำท่าสวยๆโยนขาหลังนี่เลยอย่างนี้นะฮะ
อ่า
อ่า ตัวโยนอ่าโอเคเอ๊ะเดี๋ยวพี่พี่ลองทำทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ก่อน
อ่า
ไม่อ่ะทำทำตามผมที่พี่จะได้ทำได้โอเคอ่ะพี่หมุนดิ หมุนแบบนี้ พี่ลอง อ่ะ ไม่ไม่พี่ลองหมุนลูกก่อนพี่ทำได้ไหมเพราะเพราะมันต้องมีแรงเหวี่ยงนะฮะพี่ลอง พี่ทำตามผมก่อนเดี๋ยวพี่ก็ดื้ออย่างเงี้ย ทำพร้อมผมอ่ะเดี๋ยวตัว
สอนสอนอย่างมึงก็น่าดื้อหรอก
พี่อย่าดื้อดิอ้าวเดี๋ยวตัวหนึ่งสองสามเราต้องมีน่ารักด้วย โอเค โอเคโอเคพร้อมนะอ่ะทีนี้เริ่มเอ๊ะพี่คานแบบเอ็นนี้ได้ไหมฮะ
ไอ้หลุย เมื่อไหร่จะได้โยน
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตกเครื่องกัน
เดี๋ยวตัว ผมเนี่ยเบี่ยงขึ้นมาเลย
นับหนึ่งสองสามไอ้หลุยนับด้วย
อ่าจับจับจับพี่จับก้นนี้จับงี้อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวตัว
จับ
หนึ่ง สอง พอสามพี่ก็โยนเลยนะ
โอ้ย
โอเคนะฮะไอ้แค่รอบมึงนับเนี่ยมึงนับอ่ะ
อ่าแล้วสามเลยพี่นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
โอ้โห โอ้โห ว้าว พี่ไก่ขาหักเลย เฮ้ยหักเลยไข่ เออ
อ้าว
อ้าว
ปัญหา
พี่หมีอันนี้ผม
พอมีพอพอเรื่องเกิดเรื่องเกิดราวหายเลย
ไม่
เกิดเรื่องเกิดราวหายเลยเกิดเรื่องเกิดราวนี่หายเลยนะ มึงนี่ แหมเดินเงียบไปนะ
อะไรพี่หมี
ดูเนี่ยพี่
ดูแตกเลย
เดี๋ยวเก็บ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บอะไรแล้ว
เงินอยู่ตรงนี้เงินอยู่ที่กูไม่เป็นไร
ไม่เอาไอ้แตกก็ต้องใช้แตกก็ต้องใช้
เดี๋ยวไปซื้อ ไอ้โถ่ไม่เอากูไม่เล่น
อะไรโวยวายพี่หมีเขาอาจจะพลาดก็ได้
นึกอะไรที่ไหนอ่ะทางใช้ทำอะไรแตกก็ต้องใช้อ่ะ
อะไรนะ
ทำของเขาแตกก็ต้องใช้
ทำของเขาแตกต้องใช้
เนี่ย
อ่ะพี่ใช้เงินแทนเมียพี่มาเลย
ค่าอะไรวะ
เมื่อวานเมียพี่ทำหนมน้ำแตก
กูว่ามึงเอาเวลาไปคุยกับออฟแอปเยอะไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ลอก ไอ้ลอกแต่แต่เป็นกูกูไม่ยอมนะ
ทำไม
เอากูบอกเขากูไม่ยอมจริงๆยังไงที่บอกจะให้พี่ทุเรียนน่ะ
เดี๋ยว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 ดูกูก่อน
อ๋อโอเค
กูขอโชว์บ้างดิแค่แค่อยู่แล้วโชว์ดิหยุด
เอาพี่โชว์ได้เหรอฮะ โอเคครับ งั้นช่วงตอนนี้ไปครับมาพบกับชุดพิเศษครับจากพี่เป็ดเชิญยิ้มครับนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับบางท่านถามว่าพี่เป็ด แสดงมายากลไม่เป็นเหรอจริงๆพวกเราศิลปินตลกฮะมีการฝึกกันมาตลอดนะครับ พี่เป็ดนะฮะเคยไปทำการแสดงนะฮะ นะฮะเป็นงานใหญ่นะงานระดับชาติเลยนะครับนะที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ครับนะฮะ
อ๋อ
นะฮะดูง่ายๆครับกับชุดนี้ครับหยิบทิชทิชชู่จากซื้อมาจากร้านของชำทั่วไปนะครับไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่ในนั้นนะครับหยิบมาได้แผ่นที่สี่นะครับแล้วแล้วก็แผ่นที่ห้าแล้วก็ชุดนี้อ่าพี่เป็ดก็จะไปให้ตัวไอ้อ่าเพ่ไม่โชว์จะไปไหน
จะไปขี้
อ่าอันนี้เป็นชุดพิเศษนะครับชุดโชว์ขี้ครับท่าน
โหมีเต้นก่อนขี้ด้วย
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ ลีลาเยอะมาก
โอ้ยเออ
สูเสโสเสหากันนะครับความบันเทิงมอบให้กับท่านพรุ่งนี้เจออีกชุดหนึ่ง
ครับผม อ่า
เป็นโย่งพวงพวกคณะกล้วยไม้
ครับแล้ววัน
กล้วยไม้ทำมาแสดงที่นี่ต่อ
ใช่แล้วก็วันที่เจ็ดพบกับบอลเชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้มนะครับ
ครับผมนะฮะก็
มาสนุกสนานได้เต็มที่
และอาหารของเราก็
ตะกี้
ยังมีทุกทุกวันเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ตะกี้เงินเอาไงเคลียร์ไงสามร้อยเนี่ยเคลียร์ให้จบก่อน
พี่พอร้อยผมจะไปซื้อทุเรียน
มึงจะไปเอาเอางี้ดีกว่านะ
อ่ะ
กูว่าแจกแจกเขาให้หมดดีกว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่แจกเรา